สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ นั่งรถเล่นๆนะครับ ไปวันหยุดสบายๆแบบนี้ท้องฟ้าใสๆแบบนี้นี่เลย ผมจะพาทุกคนนะครับมาที่หาดลานทรายนะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดสุวรรณมงคลที่ผมอยู่เนี่ยประมาณ 47 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางก็รวม 49 นาที แต่ผมอะขับช้ากว่านั้นแน่นอน เพราะว่าจอดซื้อขนมอะไรอีกนิดหน่อยนะครับ ก็มาทางเส้นตราดคลองใหญ่นั่นเองครับ เมื่อมาถึงป้ายวัดแหลมกลัดนะครับ เลี้ยวเข้ามาเลย แล้วก็ขับมาตามทางเรื่อยๆนะครับ หาดลานทรายก็จะอยู่สุดเส้นถนนแหลมกลัดนั่นเองนะครับ ก็แวะเข้ามาดูได้เลยนะครับ นี่ก็ขับรถมาเรื่อยๆชิวๆนะครับผม มาคนเดียวสบายๆเลย เพราะว่าช่วงโควิดแบบนี้ ไปไหนมาไหนก็ต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษด้วยนะครับ นี่ผมเข้ามาทางเส้นแหลมกลัดแล้วนะครับ อีกนิดนึงเราก็จะเข้าสู่บริเวณเส้นหาดลานทรายกันแล้วครับ ตรงนี้ไม่ได้ขับรถเร็วนะครับ แต่ว่าขอทำให้มันไวนิดนึงจะได้เห็นว่าถนนก่อนถึงหาดลานทรายเนี่ยนะครับ จะค่อนข้างแคบดังนั้นเข้ามาก็ระมัดระวังรถชาวบ้านหรือรถคนที่เข้ามาเที่ยวสวนออกมาด้วย ก็จะ เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น เข้ามามี ที่เห็นนะครับ บริเวณหาดลานทรายก็ลักษณะแบบนี้นี่เองวันนี้มีคนมาจอดรถต้อง 2-3 คันเนี่ยเราก็เลือกมุมของเราที่สงบสงบดีกว่าที่ไม่ปะปนอะไรกับใครนะครับ นี่เลยสัญลักษณ์หาดลานทรายครับ ผมเลือกตรงนี้เลยครับ ลานทรายนะครับก็มีอีกหนึ่งชื่อว่าหาดหอยขาวนะครับ เพราะว่ามีหอยขาวลักษณะที่เห็นแบบนี้ ขึ้นอยู่เต็มเลยถ้าช่วงน้ำลงนะครับ ก็ไปเก็บกันได้เลยนะครับ แล้วก็ยังมีเทศกาล เก็บหอยขาวอีกต่างหาก ถ้าใครสนใจก็รอฟังข่าวแล้วก็มาเก็บกันได้นะครับ วันนี้คลื่นลมสงบครับผม เห็นแล้วก็โอ้โหอยากโดดลงไปเล่นน้ำแต่เผอิญว่าไม่ได้เตรียมชุดที่จะมาเล่นน้ำนะครับ ก็มาแวะรับลมเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ สบายๆคนเดียวนะครับ แต่อย่างที่บอกเนาะไปไหนมาไหนเราก็ต้องระมัดระวังป้องกันตัวเองด้วยผมก็จะสวมใส่หน้ากากอนามัยนะครับ ไว้ตลอดเลยนะครับ มองดูทรายวันนี้แล้วก็รู้สึกว่าโอ้โห มองดูสิ่งรอบข้างก็ทำให้เรามีความสุข บางครั้งบางทีนะครับ ชีวิตที่ไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยเนาะ มันก็ทำให้เราได้ คิดได้ทบทวน ได้นึกถึงอะไรหลาย ๆ อย่างครับ ซึ่งสิ่งเหล่านั้นนะครับ มันก็ทำให้เราได้รู้ว่าชีวิตของเรานั้นต้องเจออะไรบ้าง ต้องพบอะไรบ้าง และต้องได้เห็นอะไรบ้าง สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ เมื่อเรากลับมาคิด กลับมาทบทวนแล้ว มันก็จะเป็นเหมือนแบบฝึกหัดของชีวิตที่มันผ่านมาว่า อันไหน ที่เราควรเก็บมาใส่ใจ แล้วเรื่องไหนที่เราไม่ควรเก็บมาใส่ใจ ให้มันปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติของมันดีกว่า เหมือนที่ผมมานั่งรับลมตามธรรมชาติแบบนี้นั่นเองครับ สายลม แสงแดด เสียงคลื่นกระทบฝั่ง ทำให้เรารู้สึกเย็นสบายจิตใจมากๆ นั่งมองดูลมกระทบทิวสนแบบนี้ ก็โอ้โหรู้สึกดีจริงๆ อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับ เวลามา ทะเลนะครับ ที่ทุกๆคนก็มักจะชอบกันนั่นก็คือ มาคุ้ยเขี่ยทรายครับ มันเป็นกิจกรรมเด็กๆนะครับ แต่เชื่อหรือเปล่าครับว่ากิจกรรมแบบนี้มันช่วยให้เราคลายเครียดได้นะครับ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง นั่งเล่นอะไรไปเรื่อย คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย ไม่ต้องห่วงครับ เราจะกลายเป็นคนที่มีความสุขและอยู่ได้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน และพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ